สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันเด็กหญิงสุพิชชา สุนทรพิพัฒน์ เลขที่ 28 ชั้นม.4/3 จะมาให้ความรู้เรื่องไอโซโทป ไฮโซบาร์ และไอโซโทน ไอโซโทปคือ ไอโซโทปอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน มีจำนวนโปรตอนและเลขอะตอมเท่ากัน
โอ้น้ำมันก็หมดตังค์
แต่มีจำนวนนิวตรอนและเลขมวลต่างกัน ตัวอย่างเช่น ไฮโดรเจน ดิวเทเรียม และทริเทียม เป็นไอโซโทปของธาตุไฮโดรเจน
เปลืองเงิน
ไฮโซบาร์ ไฮโซบาร์ อะตอมต่างชนิดกัน มีจำนวนโปรตอนหรือเลขอะตอมต่างกัน แต่มีจำนวนของนิวคลีออน คือโปรตอนบวกนิวตรอนเท่ากัน หรือมีเลขมวลเท่ากัน
มีคนใจเวอร์
ตัวอย่างเช่น ฟอสฟอรัส 30 และซิลิคอน 30
เดี๋ยวนี้คนน่าระวังนะ
ต่อมาเป็นไอโซโทน ไอโซโทน คืออะตอมต่างชนิดกัน มีจำนวนโปรตอนหรือเลขอะตอมต่างกัน แต่มีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน เช่น
เดี๋ยวนี้คนแม่งระวังเยอะ
ออกซิเจน 18 และฟลูออรีน 19 สรุปนะคะ ไอโซโทน คืออะตอมของธาตุเดียวกันที่มีจำนวนนิวตรอนต่างกัน ไอโซโทน คืออะตอมต่างชนิดกันที่มีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน ไฮโซบาร์ คืออะตอมต่างชนิดกันที่มีจำนวนนิวคลีออนเท่ากัน หรือเลขมวลเท่ากัน ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องไอโซโทป ไฮโซบาร์ และไอโทน
<laughs> เอาจบ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปตัดเอา